เอี่ยมอ่องอ่อนละไทยอ้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยเครื่องแรง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักมาแล้วจ้ารีวิวแบบเต็มๆนะคะสำหรับเครื่องหั่นผักตัวใหญ่ตัวนี้ตอนนี้ตรงหน้าซิลินนะคะก็จะมีกะหล่ำปีขาวกะหล่ำปลีม่วงแครอทนะคะ10กิโล ต้นกระเทียม3กิโล เราจะมาเตรียมของเพื่อที่จะห่อปอเปี๊ยะกันนะจ๊ะห่อกันแบบสะใจไปเลยรอบนี้อ่ะแล้วด้านหลังตรงนี้นะคะก็จะเป็นถัง จะเป็นถาดที่เดี๋ยวเราจะต้องใช้นะแล้วก็ นี่จะ ใบมีดสำหรับหั่นผักทั้งหลายนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันอีกที ตอนนี้ซิลินขอเอาผักเนี่ยไปล้างก่อน อันนี้จะต้องล้าง อันนี้เดี๋ยวปอกเปลือกเสร็จแล้วล้างส่วนอันนี้เราจะหั่นก่อนแล้วค่อยเอาไปล้างนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่อีกทีค่ะโอเคค่ะซิลินเตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะล้างแล้วหั่นรอแล้วก็เหลือแต่รอเขาสะเด็ดน้ำสักนิดนึงนะจ๊ะ ช่วงนี้ซิลินก็จะมาอธิบายเจ้าเครื่องนี้ก่อนนะคะขออนุญาตอ่านเลยเนาะ จะได้ไม่พลาดด้านหน้าเนี่ยความกว้างของเขา246มิลลิเมตรความยาวตั้งแต่ตรงนี้นะคะไปถึงด้านหลัง614มิลลิเมตรและความสูงของเขา รวมอันนี้ด้วยนะจ๊ะ506มิลลิเมตร น้ำหนัก25กิโลกรัม ตัวมอเตอร์เป็นมอเตอร์ใหญ่นะจ๊ะตัวนี้เหมาะสำหรับร้านอาหารขนาดใหญ่ตัวนี้นะคะซิลินซื้อที่ GGM Gastro มาจากประเทศเยอรมนีนะจ๊ะชุดนี้นะคะมีใบมีดมาด้วย5ใบ ตัวนี้คือตัวกวาดพวกผักเวลาที่เราหั่นเราขูดอย่างเงี้ยให้มันลงร่องตรงนี้อันนี้เขามากับตัวเครื่องอยู่แล้วส่วนใบมีด5ใบที่เขาให้มานะคะ1 2 3 4 5ก็คือ5ใบนี้นะจ๊ะ ซิลินซื้อกล่องมาใส่แบบมีฝาปิดน่ะเวลาทำความสะอาดและเก็บใส่กล่องจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย แบบหั่นตัวนี้จะหนา2มิลลิเมตร ส่วนใบมีด2ใบอันนี้4มิลลิเมตรตัวขูดนะคะจะมีมาให้3ไซส์ เล็กกลางใหญ่ ไซส์เล็กสุดก็คือ3มิล ไซส์กลาง5มิลและไซส์ใหญ่สุดนะคะ7มิล ตัวเครื่องนี้นะคะเป็นอลูมิเนียมขัดเงาสวยทำความสะอาดง่ายเสียงไม่ดังสิรินจะเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องให้ฟังนะคะ เสียงเขาดังแค่นี้เอง อุ้ยแล้วมันแน่นมากเลยนะเนี่ย แล้วไม่ค่อยจะขยับไปไหนนะคะตัวฐานของเขาอ่ะเขาจะมีจุดยางให้4จุดเลยนะแข็งแรง แล้วก็มัน หนักแน่นอ่ะ เอาอยู่เอาอยู่มันหนักแน่นส่วนแผ่นใบมีดที่ซิลินซื้อมาเพิ่มนะจ๊ะก็คือตัวใบมีดแบบหั่น8มิลลิเมตรแล้วก็ตัวทำลูกเต๋านะคะ8มิลลิเมตรทีเนี้ย ซิลินเพิ่งสังเกตว่าของที่เขาส่งมาเนี่ยมันไม่ตรงปกแบบที่ซิลินสั่งไปที่ซิลินสั่งไปเนี่ยจะเป็นรูปนี้ เห็นไหมเนี่ยซิลินสั่งแบบนี้คือมันมีแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งปิดตายไว้เขาไม่ได้ส่งอันที่ตรงปกมาให้ซิลินนะซิลินส่งอีเมลไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้รอเขาส่งคำตอบมา เมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะเป็นอลูมิเนียมทำความสะอาดง่ายมาก ซิลินชอบมาก แล้วเขามี security ที่ดีมากคือสมมุติเราใส่ใบมีดไปแล้วใช่ไหมถ้าเราตัวเนี้ยเราไม่กดลงอ่ะ เครื่องไม่ทำงานหมายถึงว่าเขา security ให้เราถ้าเราใส่ผักลงไปแล้วเราด้านเอามือลงไปอย่างเงี้ยเครื่องไม่ทำงานนะจ๊ะต้องเอาอันเนี้ย กดลงไปด้วยเครื่องเขาถึงจะทำงาน ช่องที่ใส่ผักนะคะมี2ช่องคือช่อง Standard Classic นะคะที่เป็นรูกลมๆตรงนี้เนี่ยแล้วก็มีตัวดันให้นะจ๊ะ เอาออกก่อน <laughs> ส่วนอันนี้นะคะก็สามารถใส่แครอทหลายๆอันลงไปได้พร้อมๆกันหรือกระหล่ำปีของเรานั่นเองเนี่ยมันใส่ได้ดูสิชิ้นขนาดเนี้ย ใส่ได้เลยแล้วก็เอาตัวนี้กดลงไปเครื่องนี้นะมันจะช่วยให้เราประหยัดเวลา รวดเร็วในการทำงาน เตรียมของเนี่ยจะเร็วมากในปริมาณที่เยอะๆนะคะ แล้วมันสะอาดปลอดภัยที่สำคัญที่ซิลินชอบก็คือทำความสะอาดได้เวลาทำความสะอาดเราไม่ต้องไปล้างเราหั่นแต่ผักมันไม่ได้สกปรกอะไรเราก็แค่ถอดไอ้ตัวนี้ออกมาแล้วก็เอาผ้าเช็ดเอาสกอตไบรท์ฟองน้ำเช็ดเขานะคะส่วนตัวนี้แน่นอนมันก็ต้องเลอะอยู่แล้ว ความดีงามของเขาก็คือด้านเนี้ย มันจะมีน็อต สองข้าง เนี่ยค่ะมีน็อตเอาออกได้แล้วเราก็สามารถยกเขาดูดิ แล้วก็เอาไปล้างล้างเสร็จแล้วไงล้างเสร็จก็เก็บ ดู ดีอ่ะ เสร็จแล้วแล้วตัวนี้นะคะก็จะมีตัวล็อก ก็จะเปิดขึ้นไม่ได้นะตรงนี้เขาก็จะมีเครื่องหมายบอกเอาไว้นะคะว่าห้ามเอามือแหย่เข้าไปนะจ๊ะอันตรายนะจ๊ะอย่าแหย่จ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะจ๊ะอ่ะเราใส่แผ่นตัวนี้ก่อน แผ่นนี้นะคะจะเป็นตัวที่โกยผักลงมาในช่องนี้เวลาที่เครื่องเขาหมุนนะคะแล้วก็ใส่ตามร่องลงไปเลย เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบมีดนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะซอย อุ้ยซอยอะไรก่อนดีกะหล่ำปีเนาะสิรินจะใช้ไซส์นี้ก่อนนะคะ3ใบมีดตัวนี้ความหนาจะ2มิล เห็นไหมมันมีร่องเราก็ใส่ตามร่องตรงนี้เลย ฟึบ ให้เขาพอดีกันนะคะกับตัวนี้ เท่านั้นเองเสร็จแล้วเราก็ปิดเครื่องค่ะ แล้วก็หมุนล็อกเขาไว้ อันไหนๆกล้องอยู่ตรงนี้แล้วนะคะเดี๋ยวสิรินก็ ทำวิธีเอาออกให้ก่อนเนาะ วิธีเอาออกนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันจะมีร่อง นะคะให้หมุนทวนเข็มนาฬิกา พอหมุนทวนเข็มแล้วไอ้ตัวนี้จะโผล่ขึ้นมานิดนึงไอ้ตัวแผ่นดิสอะค่ะอ่ะเราหมุนตามเข็มนาฬิกา มันจะพอดีนะ พอหมุนทวนเข็มนาฬิกาปุ๊บ ตัวแผ่นดิสเนี่ยค่ะมันจะลอยขึ้นมานิดนึงเราก็ใช้มือเนี่ย ดึงขึ้นมาเขาจะมีร่องตรงนี้ให้เห็นบอ ทำไมถึงทวนเข็มแล้วก็ตามเข็มเพราะว่านี่ค่ะมันเป็น system ของเขาที่เอาไว้ล็อกกับตรงนี้พอเราตามเข็มนาฬิกาฟลึบ มันก็จะเข้าร่องตรงนี้ล็อกเอาไว้แต่พอทวนเข็มนาฬิกาปุ๊บมันก็จะดันแผ่น disc เนี่ยขึ้น ทุกแผ่น disc เหมือนกันหมดค่ะ ยกเว้นไอแผ่นขูด แผ่นขูดตัวนี้ไม่มีเพราะว่าเพื่อนๆสามารถเอามือเข้าไปอย่างเงี้ยหมุนแล้วก็ดึงได้เลยไม่อันตรายนะคะแต่ไอแผ่นมีดอันนี้มันอันตรายเนาะเขาก็เลยทำ system มาให้เป็นแบบนี้ซิลินก็คิดว่ามันโอเคนะ เรามาลองหั่นกันเลยจ้ะ เครื่องมันใหญ่นะ แล้วมันดูใหญ่อะเพราะว่ามันอยู่ด้านหน้าซิลินกันมันก็เลยยิ่งดูใหญ่กว่าปกติ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เล็กหรอก แต่มันสวยนะเธอ กะหล่ำปี <laughs> หั่นแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ หั่นเป็นรูปทรงนี้เลยซิลินหั่นแล้วก็นี่หั่นเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาตรงแกนมันอะทิ้งนะคะ แกนกลางก็จะได้ประมาณนี้นะ โอ๊ยเดี๋ยวซิลินขอใส่ถุงมือหน่อยเพราะว่านิ้วโดนอะไรบาดก็ไม่รู้ กระบะที่ใช้รองนะคะซิลินแนะนำให้เป็น แบบสูง อันนี้จะสูง 15 เซนติเมตรนะคะ ใช้แบบสูงดีกว่าเพราะซิลินลองแบบแบนแล้ว แบบนี้มันเลอะเทอะออกด้านข้างนะคะ แบบนี้ดีกว่า แต่ซิลินจะเอาแบบใสอะมาลองให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆจะได้เห็น ใบมีดที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ2 มิล มาจ้ะมาเริ่มกันเลย <laughs> เปิดเครื่อง เห็นไหมพอยกอันเนี้ยเครื่องมันดับเพราะว่ามัน security ไว้ให้เราใส่ผักก่อน พอกดไอ้ตัวนี้ลงไปนะคะ เครื่องทำงาน ดีอะ นี่ไงถ้าเอามือลงไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ลงไปด้วย นี่ อยู่ระดับนี้นะคะเครื่องถึงจะทำงานมาจ้าอุ้ย ใส่ได้ดึง <laughs> ไปแล้วนะ ดูนะ อ๋อต้องใช้แรงกดสักนิดนึงนะคะ ใส่แบบนี้ตึง เสร็จแล้วก็กด เครื่องค่ะ โอ้มันเร็วมากเลยเนี่ยยังไม่ทันรู้สึกรู้สาอะไรเลย <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้วคุณผู้ชม กะหล่ำปี3หัวใหญ่ๆแป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีถ้าไม่คุยนะไม่ถึง5นาทีเลย ได้แล้วค่ะ กะละมังเบ้อเร่อ แล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยนะจ๊ะคือเลอะเหมือนกันอะแต่ก็นิดๆหน่อยๆอะ ถ้าใช้กระบะตักมันก็จะกระจายออกด้านข้างนะซิลินก็แนะนำให้ใช้แบบสูงแบบนี้ดีกว่านะคะ15เซนติเมตรค่ะตัวกระบะนะจ๊ะ สิรินว่าสิรินใช้ไซส์นี้แหละ2 มิล กำลังงาม สวย และเดี๋ยวผักอันนี้สิรินก็จะเอาไปล้างนะคะสะเด็ดน้ำเตรียมไว้ทำปอเปี๊ยะพรุ่งนี้ จำได้ไหมก่อนหน้านี้สิรินเคยรีวิว เครื่องหั่นผักไปเรียบร้อยแล้วนะคะของ Kenwood ไอตัวนั้นน่ะมันจะมีใบมีดสำหรับไว้หั่นผัก สิรินใช้จนมันหักไปแล้วนะคะหลังจากนั้นสิรินก็ต้องมาหั่นมือซึ่งมันก็ใช้เวลานานมากแล้วไอตัวนั้นน่ะมันก็ทำได้ทีละน้อยๆเนาะ แล้วเราก็ใช้งานหนักเกินไป ไอ้ต้นกระเทียมเนี่ยเขาจะมีกลิ่นฉุนเวลาเราหั่นมันก็จะแสบตาแสบตาแล้วก็ใช้เวลานานกว่าใครเขาเพื่อนเลยเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเขาจะหั่นผักได้สวยเหมือนที่เราต้องการหรือเปล่าสิรินใช้ใบมีดเดิมนะคะ2 มิล เราต้องการซอยบางๆ ต้นกระเทียมล้างแล้วเรียบร้อยนะคะผ่ากลางอย่างนี้ โอเคแล้วก็เหมือนเดิมเสียบเข้าไปข้างใน ดูสิคะว่าเขาจะได้ดั่งใจแม่หรือเปล่า ว้าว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  มันง่ายดายอะไรขนาดนี้มาดู มันเร็วมากแต่ขอรายงานตามความเป็นจริงนะมันก็ยังแสบตาอยู่ <laughs> เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยมันออก รู้แล้วต้องทำยังไงไม่ให้แสบตา ดิฉันขอเปลี่ยนแว่น นี่ แว่นอันนี้นะคะเป็นแว่นสำหรับซอยหอมใหญ่ <laughs> มองก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะซิลินสายตาสั้น สั้น275มองใกล้ๆอ่ะได้อยู่ โอเคไปกันต่อจ้า เสร็จแล้วค่ะต้นกระเทียม3 กิโล มาดูสภาพข้างในกันจ้ะเดี๋ยวซิลินขอปิด อันนี้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันแสบตาจริงๆ เราก็มาเปิดด้านนี้ เปิดขึ้นมาพร้อมๆกัน โอ้ ก็มีความเลอะเทอะระดับหนึ่ง อันนี้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาแผ่นดิสนี้ออก ระวังใบมีดนะจ๊ะ เพราะว่าใบมีดมันคมมาก ระวังกันด้วย วิธีเอาออกนะคะ เห็นแง่งตรงนี้ไหมหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตัวแผ่นดิสเนี่ยค่ะ เขาจะยกขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็ ดึงออกมาอย่างง่ายดาย โอ้ก็เลอะเทอะอยู่ระดับหนึ่ง แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นผักไง มันไม่มีคราบมัน มันก็เลยทำความสะอาดง่าย ตัวนี้เราก็เอาไปล้างนะคะ น้ำยาล้างจานปกติ ตัวนี้เราก็ดึงออกมา ทำความสะอาด ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ฟองน้ำเช็ดทำความสะอาดเนาะ ใช้ฟองน้ำแล้วก็กระดาษทิชชู่เช็ด ตัวนี้เราก็ล้าง น้ำเปล่า ตัวนี้ต้องใส่ทุกครั้งนะคะ เหมือนเดิม แล้วก็จะใช้ตัวขูดตัวเล็กก่อน ลองดูก่อนนะคะ วิธีใส่เหมือนเดิม วิธีเอาออกเหมือนเดิมนะจ๊ะ ให้มันเสมอกันแสดงว่าโอเคแล้ว ถ้าจะเอาออกก็ทวนเข็มนาฬิกา ตัวนี้เขาก็จะขึ้นมาเห็นไหมเอ่ยอ่ะ ตามเข็มนาฬิกา ก็จะล็อกลงไป จ้า ต่อด้วยแครอทจ้า มันต้องใช้แรงกดหน่อยนะ โอ้ยแต่ฝอยสวยอะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบดูนะคะ 3 ไซส์ 5 มิลก็สวย สุรินว่า 5 มิลเอาไปทำปอเปี๊ยะสวยกว่า 7 มิลค่ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ อันแรกนี่ 3 มิล ตรงกลางคือ 5 อันสุดท้ายคือ 7 อันนี้ 3 นะคะ อันนี้5อันนี้7 ซิลินว่าอัน5สวยอ่ะ อัน5มิลสวยกว่า โอเคสรุปเราจะเลือกใช้5มิลนะคะเอาไว้ทำไส้ปอเปี๊ยะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เร็วกว่าเดิมนะคะก็ใส่ช่องใหญ่ รวดเร็วเร็วกว่าเดิม สนุกอ่ะ <laughs> โอ้ย รู้อย่างนี้ซื้อตั้งนานแล้วเนี่ย มาต่อกันด้วยสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ สิรินไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเพราะว่ามันเป็นแครอทเหมือนกันนะ แครอทสี่เหลี่ยมลูกเต๋าสิรินเอาไปทำซาโมซ่าได้แล้วก็ใส่ข้าวผัดได้นะคะเราจะหั่นลูกเต๋าแล้วก็แช่แข็งไว้ ไอตัวใบพายอันนี้ยังเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องเอาออก เสร็จแล้วเราก็ใส่ใบมีดนะคะสิรินใช้ลูกเต๋า8 มิล8 มิลเห็นไหมเอ่ยโอเคเขาจะเขียนตรงนี้ไว้นะ แล้วก็ตัวทำลูกเต๋านะคะ เราก็ใส่ แบบนี้ ลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วย ตัวใบมีดจ้ะ วิธีเอาเข้าเอาออกเหมือนเดิมนะคะหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือเอาออก หมุนตามเข็มนาฬิกาคือล็อกนะคะ อ่ะเรามาดูกันจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยเครื่องแรง โอ้ยเสร็จแล้ว เร็วมาก ยิ่งทำลูกเต๋าเนี่ยนะยิ่งเร็ว จำได้ไหมทุกทีซิลินใช้กล่องงับเอางับงับงับทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ย ไม่ถึง5 นาทีเสร็จแล้วกะละมังเบ้อเร่อ5 กิโลมั้งเพราะทำอย่างละครึ่ง คุณพระ <laughs> ใครขายของทอดเยอะเหมือนซิลินนะซื้อเถอะคุณไม่ผิดหวังแนะนำ <laughs> นี่จ้ะที่ได้ก็ไม่ได้ perfect 100% อ่ะ แต่ก็ใช้ได้ค่ะใช้ได้ ดี อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดู ข้างในนะคะ ก็โอเค อุ้ยอุ้ย หมุนออกทวนเข็มนาฬิกา นี่ มันก็ไม่ได้ perfect 100%หรอกมันก็ต้องมีเสียบ้างนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ใช้ไม่ได้นะจ๊ะอาจจะเป็นแครอทสักหนึ่งหัว ที่จะต้องเสียไปก็แลกมานะคะกับเวลา ก็ถือว่ารวดเร็วอยู่นะ กล่องกด ลูกเต๋าอะค่ะเขาจะมีตัวนี้แถมมาให้ไว้ทำความสะอาด ซิลินก็เอามาดัน แครอทออกโอเคได้ แครอทออกแบบนี้ค่ะ ก็เสียเวลาตรงนี้นิดนึงแต่ก็โอเคถ้าใครไม่มีก็ใช้ส้อมทิ่มเอานะจ๊ะ ก็ค่อยๆทิ่มออกไปก็น่าจะใช้เวลาสัก10 นาทีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย <laughs> อันนี้เสียเวลาสักนิดนึงก็โอเคเราพอมองข้ามกันไปได้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมและนี่คือผัก ที่เราเตรียมไว้นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ เครื่องแล้วก็แผ่นใบมีดนะคะซิลินก็ล้างทำความสะอาดแล้วตอนนี้ก็รอเขาให้แห้งนะคะแล้วก็จะเก็บใส่กล่อง ส่วนอันเนี้ยมันติดสีนิดนึง เป็นสีของแครอทนะคะ ล้างไม่ออก ก็ไม่เป็นไรเนาะมันเป็นสีธรรมชาติซิลินมาสรุปให้นะคะเครื่องตัวนี้ดีไหมและมันน่าซื้อไหมโดยรวมแล้วนะคะซิลินว่าถ้าขายของทอดเยอะๆไม่ว่าจะเป็นปอเปี๊ยะทอดเหมือนที่ซิลินทำซาโมซ่าหรือแม้กระทั่งร้านข้าวแกงนะคะที่ต้องใช้ผักเยอะต้องหั่นผักในปริมาณมากๆและต้องการความรวดเร็ว ซิลินแนะนำนะคะควรจะมีติดไว้ มันทำความสะอาดง่ายมันใช้ได้จริงมันเร็วมันคุ้มค่าเงินที่เสียไปอะซิลินต้องใช้เวลาครึ่งวันนะถ้าไม่มีเครื่องอะเมื่อก่อนเป็นเครื่องเคนวูดตัวเล็กใช่ไหมที่ปั่นๆอะอันนั้นมันก็ใช้เวลานะเพราะว่ามันตัวเล็กแต่เนี่ยแป๊บเดียวกระหล่ำปีปื๊ดปื๊ดปื๊ดเสร็จเลยอย่างที่เห็น ยิ่งแครอทลูกเต๋านะคะเนี่ยซิลินจะใช้เวลานานมากเตรียมของเนี่ยแค่เตรียมของเตรียมผักล้างผักเนี่ยมันมากกว่าครึ่งวันอยู่แล้วเสียเวลา แต่เครื่องตัวเนี้ยมันทำให้ซิลินใช้เวลาแป๊บเดียวอะประมาณชั่วโมงครึ่ง ถ้าแบบไม่ตั้งกล้องมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะแป๊บเดียวนี่คือการใช้ครั้งที่สองนะคะแผ่นใบมีดแทบจะทุกแผ่นเลยเอามาทดลองใช้แต่พอถึงเวลาใช้จริงซิลินก็ไม่ได้ใช้ทุกแผ่นหรอกเราก็รู้แล้วว่าเราต้องการไซส์ไหนแล้วก็เอาไซส์นั้นออกมาแค่นั้นเองซิลินว่าดีมีไว้เถอะซิลินไม่เสียใจเลยเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยโอ้ย มันดีอ่ะมันเลิศอ่ะมันทำให้เราเหนื่อยน้อยลงเรามีเวลามากขึ้นจริงๆซิลินประทับใจมาก ต้นกระเทียมเนี่ย มันหั่นได้แบบสวยแล้วก็รวดเร็วสะใจอ่ะเอาไปใส่ในก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะเนี่ยหั่นทรงเนี้ยมันแสบตาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความรวดเร็ว <laughs> 3 กิโลแป๊บเดียวเองอ่ะปืดปืดปืดซิลินเห็นมีหลายยี่ห้อนะซิลินว่ามันน่าจะมาจากที่เดียวกันนั่นแหละแต่เขาก็เอามาติดยี่ห้อกันเองเพื่อนก็ไปเลือกกันดูนะคะว่าชอบแบบไหนอันไหนมันมีโปรโมชั่นคลิปนี้ซิลินหวังว่าจะถูกใจแม่ค้าหลายๆท่านนะคะแล้วอยากจะให้ซิลินรีวิวอะไรอีกในสต็อกอะยังมีอีกเยอะนะยังไม่ได้หยิบออกมารีวิวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะโอ้วัวอาเบียนโต ซื้อเลยค่ะ <laughs> เลิศมันดี อันนี้แห้งยัง แห้งแล้วเห็นไหมพอเราเนี่ยทำความสะอาด ไม่ต้องอะไรมากเลยคือมันไม่ใช่คราบมันน่ะถ้ามันคราบมันมันก็จะปวดหัวหน่อยนะแต่อันนี้มันเป็นผัก ล้างล้างเช็ดเช็ดถูถูเช็ดเช็ดก็ได้ละ สะอาดเอี่ยมใหม่ เอี่ยมอ่องอรไทยอ้อยโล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  เอี่ยมอ่องอรไทย อันนี้ล้างไม่ออก แค่สีแครอทติดอยู่ เช็ดให้แห้งดี แจ่ม ลูกรักคนใหม่ของแม่ อะไรดีซิลินก็บอกว่าดี ไปนอน ดึกแล้วโห เที่ยงคืนครึ่งละอาบน้ำนอนค่ะพรุ่งนี้ตื่นเช้าห่อปอเปี๊ยะแต่เช้าจ้า